รู้จักกับน้องมาตั้งนานแล้ว เป็นโสดอย่างเงี้ยไม่เหงาเหรอวะณนนท์ โอ้ ผมเจ็บ ไปบอกเลย ไปเลย ไปเลย ใช่แล้ว เฮ้ย มึงก็มีดีเหมือนกันแหละ ดูดิแฟนๆเยอะไปหมดเนี่ย มั่นใจในตัวเองหน่อยดิวะ ไหนยืดอก จริง ๆ ครับ จริงๆเพื่อนผมหล่อมากและใจบุญมากๆครับ
อยู่ใน character สุด
นานเท่าไร เธอมีความรัก สิ่งที่มันไม่เคยรู้จัก เลยสักครั้ง หากใครลองมองมาให้ดี เพื่อนของกูมีดีกว่านั้น แค่เพียงเขาเข้ามาใกล้กันก็จะเข้าใจ อาจไม่ดีราวกับเจ้าชาย อาจไม่คล้ายกับคนในฝัน แต่ก็พร้อมร้อนหนาวแทนเธอได้เสมอ จะกุมมือเวลาร้องไห้เช็ดน้ำตานี่ให้กับเธอ อยู่ปลอบใจไม่ยอมห่างไกลให้เธอได้รู้ รักเธอยังมีอยู่จริง หนึ่งดวงใจของฉันอาจรู้ไม่เท่าไหร ถึงแม้ว่ามันไม่ยิ่งใหญ่พอจะเชื่อในรัก หนึ่งดวงใจดวงเดียวแต่ฉันขอทำให้เธอรู้จัก เพียงเธอจะเชื่อเหมือนกันกับฉัน รักเธอยังมีอยู่จริง